น้องๆกำลังหา gift game pass ราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ STARBUX Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champions Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็เจอกับปัญหาโลกแตกแล้วนะครับว่าเซนิสึนะครับ กับ ไอซูคุนะเนี่ยนะครับหรือว่าไอตัว mythic ด่านล่าสุดอะ <coughs> สองตัวนี้ตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ แอดนะครับแอดกับสไนนะครับ ตัวนี้ก็แอดสไนนะครับ มีดาวทั้งคู่นะครับ มีดาวทั้งคู่เลเวลตันทั้งคู่นะครับ damage ต่างกัน100,000นะครับ 2.1M นะครับ กับ 2.2M นะครับ เราจะมาลอง test ตีมอนในนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เริ่มที่เวลา 50 วินะครับ เซตแรกไปตัวไหนวะแอสไนนะครับ เซนก่อนนะครับ เพราะเซนเป็นผู้น้องนะครับ มาก่อน 1 อัปเดตลุย เราจะตีเป็นตัวอะไรเดียตัวเดิมตัวนี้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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็นตัวเขียวดีกว่า เป็นตัวเขียวฝั่งนู้นไม่ใช่เขียวอะแต่อยากตีนะครับ อีกตีนะครับ นี่เริ่มที่50เหมือนเดิมนะครับ2นาที50ปั๊บ 40M ฟันดอกละ 14.7 นะครับ 14.7 ตัวนี้ buff นี้เป็น buff meta นะครับ เพราะว่า 2 อันนี้รวมกันติดคี 100% นะครับ ติดคี 100% ไม่ว่านะครับ มันยังมีไอ้นี่ด้วยนะครับ มีคีแรงขึ้น 100% ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ฟันได้แรงมากนะครับ ฟันได้แรงมาก 14M อ่ะ จบไหมเหลือเวลา 2 จะหมด 50 วิแล้วนะ 50 วิ โอเค ตายที่ 0.2 นะครับ 0.2 นะครับ ตายที่ 0.2 โอเครีบเปลี่ยนแล้วก็ต่อเลยครับ เหลือ 2 วิ อ่ะ ต่อนะครับ เหลือ 0.2 นะครับ 0.2 หรือไม่ใช่ เหลือ .02 ดิ .02 นะครับ .00 .02 เฮ้ย เอ้า โอ้โห ตายแล้ว เอาใหม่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 เวลาเคลื่อนแน่นอน มือไปโดน โทษที เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ test ใหม่ test ใหม่ พลาดพลาด อ่ะ ตีเขียว ตีเขียวก็ได้ มา ตีเขียวอยู่ฝั่งนี้ มา เดี๋ยว นี่โอเค รอ 5 วิ อ้าวแล้วมาปูใช้ skill เลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่สูสีอย่างนี้มันไม่ได้อย่างนี้ต้องถอดใส่ใหม่ก่อน stack มันอยู่ครับถอดแล้วก็ใส่ใหม่ โอ้ยเสียเอาไปไหนเลยกู ไปเลยพุ่งไป
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Wake up.
อ่ะตรงนี้
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake
4 3 2 1 เริ่ม ใส่ไปแล้ว ดอก 15.2 เมื่อกี้ 14 ตัวนี้ 15 skill ได้ 70 71 ได้ 70 กว่า 70 กว่า แต่ skill มันลีลาจริงนะ มันมีจังหวะหนึ่งที่ damage ไม่มีนะมันจะนิ่งไปเลยอะ เนี่ยตอนนี้จังหวะเนี้ย damage ออกมาดอกเดียวเนี่ยแล้วก็ถึงจะรัว นะครับถึงจะรัว แต่เราดูนะครับว่าเฮ้ย 5 วิ 4 3 2 โอเคเวลาเท่ากันนะครับบอสยังไม่ตายเลยไอ้มอนยังไม่ตาย โอเคใช้เวลามากกว่ามันจบที่ .57 นะครับ .57 ก็ 2 1 ใช้เวลาต่างกัน 5 วิ นะครับใช้เวลาต่างกัน 5 วิ นะครับใช้เวลาต่างกัน 5 วิแปลว่า ระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับระหว่าง 2 ตัวนี้ นะครับใส่เครื่องประดับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับใส่เครื่องประดับเช็คก่อนเหมือนกันไหม เหมือนกัน buff เดียวกันนะครับผมก็คือเซนนะครับ เซนดีกว่านะครับเซนดีกว่า แปลว่า ใครมีเซนอยู่นะครับก็ถ้าติดดาวแล้วปั้นให้สุดเลยนะครับเพราะว่ามัน skill มันไม่ลีลาครับแล้วมันรีด DPS ได้ดีกว่านะครับตีมอนตีอะไรได้เร็วกว่า ไอ้นี่แรงกว่าก็จริงนะครับแต่ถ้าเราเฉลี่ยการตีมอนแบบว่า ปล่อย skill ที่เราตีมอนเก่งๆอ่ะนะครับไอเนี่ยจะปล่อยออก skill ได้เร็วกว่า ออก skill ได้เร็วกว่าก็จะดีกว่านะครับ ดีกว่าต่างกัน 5 วินี่คือเยอะนะ ถ้าต่างกันแค่วิ2วิผมจะบอกว่าสูสีกันนะ ไม่มีผล แต่นี่คือตัวด่านใหม่ damage เยอะกว่า buff เดียวกันโอกาส cri 100% skill คือเหมือนกันหมดทุกอย่างอะไอเนี่ยควรจะชนะด้วย แต่ดันแพ้ 5 วินี่คือแบบ แพ้แบบเห็นเห็นน่ะ แพ้แบบเห็นก็เลยแบบ ยังไงเซนก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของ Mythic อยู่นะครับ Mythic อันดับหนึ่งของ Mythic ในอัปเดตนี้ ก็ใครมีน้องเซนนะครับ ก็แนะนำให้ไปปั้นนะครับ ให้ไปปั้น ถ้ามีตัวนี้ปั้นได้นะครับ แต่ถ้ามีเนี่ยปั้นไปเลยนะครับ ใครยังสุ่มหาด่านเก่าหรือยังมีตัวเก่านะครับ อย่าทิ้งนะครับ มันยังเล่นได้อยู่ ไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ กับคำถามโลกแตกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ทูสวรรค์ที่มาเพราะลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน คนร่วง